สวัสดีค่ะ
อ่าหวัสดีลูกหวัสดีหวัสดีมาเอาเอกสารให้ผอใช่ไหม
เมนแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลยครูหมอเตรียมมาให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเลย
กลิ่นอะไรตายคะคุณหมอ
กลิ่นรองเท้าครูหมอเอง พอดีว่าเมื่อวานฝนมันตกมันยังไม่แห้งดีกลิ่นมันก็เลยแรงไปหน่อย
อืมงั้นครูหมอลองใช้นี่ดูไหมคะ
มันคืออะไรอ่ะ
Black Bam Shoe ค่ะครูหมอเป็นอุปกรณ์ดันทรงรองเท้าและดูดซับกลิ่นผลิตจากไม้ไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยดันทรงของรองเท้าและดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะ
มันใช้ยังไงอ่ะ
แค่ใส่ไปในรองเท้าที่มีกลิ่นเหม็นอับโดยที่ไม่ต้องแกะกระดาษออกสามารถนำมาตากแดดและนำกลับไปใช้ได้ใหม่อีกด้วยนะคะ
คนไทยทำเหรอ
ใช่แล้วค่ะครูหมอผลิตโดยวิสาหกิจชุมชนบ้านหัวทุ่งเชียงดาวตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะครูหมอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะคุณหมอจะได้อยากจะซื้ออย่างนี้ต้องไปสั่งอะไรที่ไหนยังไง
โอ้ยสามารถหาซื้อได้ที่ Facebook ถ่านดูดกลิ่นหลากอารมณ์บายหัวทุ่งเชียงดาวหรือ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทนะคะในนั้นเนี่ยมีสินค้าให้ครูหมอเนี่ยเลือกอีกเพียบเลยตอนแรกเนี่ยหนูจะซื้อไปให้คุณพ่อค่ะแต่ว่ากลิ่นของครูหมอนี่แรงชนะพ่อหนูเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะ
งั้นหนูไปเรียนก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะครูหมอหนูไปก่อนนะคะ
อืมโอเค เออทีหลังไปได้กลิ่นอะไรที่ไหนก็กระซิบกระซิบอย่าไปเสียงดังงี้กับใครเขานะ
ได้ค่ะครูหมอขอบคุณนะคะ
อืม